สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะเตรียมตัวต้อนรับข่าวดีกันได้เลยจ้าเพราะว่าหลังจากตรุษจีนปีนี้จะมีคนสามปีนักษัตรที่ดวงดีมากมีโอกาสพุ่งกลายเป็นดาวรุ่งชนิดที่หลายๆคนต้องอิจฉากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนปีนักษัตรแรกที่ดวงขึ้นดวงพุ่งทะลุเพดานนั่นก็คือคนที่เกิดในปีมะเมียค่ะสำหรับคนที่เกิดในปีมะเมียนะคะพื้นฐานดวงชะตาของคุณคุณเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรเป็นคนที่มีความตั้งใจเวลาที่ทำงานอะไรแล้วเนี่ยก็จะทำให้ถึงที่สุดค่ะเลยทำให้คนที่เกิดในปีมะเมียนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานได้มากกว่าคนอื่นค่ะแถมปีนี้เป็นปีขานถือว่าเป็นปีที่ดีมากสำหรับคนที่เกิดในปีมะเมียนะคะเพราะว่าเป็นปีที่มีความเกื้อหนุนกันอยู่ค่ะยิ่งทำให้คนที่เกิดในปีมะเมียนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไปถึงจุดมุ่งหมายได้เร็วมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำอยู่ในตอนนี้หรือว่างานที่คาดว่าจะได้ทำในอนาคตก็ถือว่าดีเฮงปังทั้งคู่นะคะสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะเมียนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณหาโอกาสไปไหว้เจ้าพ่อกวนอูสักครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าคนที่เกิดในปีม้าถือว่าเป็นคนธาตุไฟนะคะแล้วเจ้าพ่อกวนอูท่านก็ถือว่าเป็นเทพธาตุไฟเช่นกันค่ะหากมีโอกาสได้ไปไหว้สักการะสักครั้งหนึ่งก็จะทำให้ดวงชะตาดีขึ้นมากเลยนะคะและอย่าลืมค่ะถ้าไปไหว้เจ้าพ่อกวนอูแล้วก็ต้องไปไหว้เจ้าพ่อม้าเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ คนปีนักษัตรต่อมาที่เตรียมตัวรับข่าวดีได้เลยค่ะนั่นก็คือคนที่เกิดในปีจอนะคะสำหรับคนที่เกิดในปีจอปีนี้ถือว่าดวงชะตาดีขึ้นมากเลยค่ะเพราะว่าปีจอเป็นปีที่ซาฮะกับปีขานโดยคำว่าซาฮะในทางโหราศาสตร์จีนก็จะหมายถึงสามปีนักษัตรที่มีความสมพงษ์กันก็จะมีการเกื้อหนุนกันมากเป็นพิเศษนะคะโดยซาฮะธาตุไฟก็จะมีสามปีนักษัตรด้วยกันค่ะได้แก่ปีขานปีมะเมียแล้วก็ปีจอนะคะซึ่งถือว่าเป็นปีที่มีการเกื้อหนุนกันมากเป็นพิเศษค่ะดวงชะตาของคนที่เกิดในปีจอถือว่าดีทั้งสามเรื่องนะคะได้แก่เรื่องของการงานการเงินรวมไปถึงเรื่องส่วนตัวอย่างเรื่องของความรักก็ดีทั่วหน้าเลยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานที่มีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าไกลเกินฝันนะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาดวงการงานของคนที่เกิดในปีจอค่อนข้างนิ่งๆค่ะไม่ค่อยมีความก้าวหน้าเท่าที่ควรนะคะแต่ว่าในปีขาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ดวงการงานของคนที่เกิดในปีจอถือว่าดีมากๆเลยค่ะมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีโอกาสที่จะขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากเลยค่ะเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาของคนที่เกิดในปีจอนะคะหมอไก่ขอแนะนำคนที่เกิดในปีจอทุกท่านเลยค่ะให้คุณหาโอกาสไปไหว้เจ้าพ่อเสือตรงเสาชิงช้าสักครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าการไปไหว้เจ้าพ่อเสือจะเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีเสริมบุญทำให้ดวงชะตาของคุณที่ดีอยู่แล้วทำให้ดีมากขึ้นไปอีกเป็นสองเท่าค่ะอีกปีนักษัตรหนึ่งที่ดวงดีน่าจับตามองมากๆเลยนะคะนั่นก็คือผู้ที่เกิดในปีมะโรงค่ะ สำหรับในปีนี้นะคะคนที่เกิดในปีมะโรงถือว่าดวงชะตาดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าจะมีโอกาสดีๆความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะเรียกว่าดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะโรงนั้นพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประเภทไหนไม่ว่าจะเป็นทำงานบริษัททำงานประจำหรือว่าทำการค้าขายก็เรียกได้ว่าเฟื่องฟูกันทั่วหน้าเลยค่ะความสำเร็จความสมหวังจะเกิดขึ้นในปีขาล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อย่างแน่นอนค่ะนอกจากความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วนะคะคนที่เกิดในปีมะโรงค่ะก็ยังมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินอีกด้วยเพราะว่างานมากเงินก็ย่อมมากตามไปด้วยส่งผลทำให้ฐานะทางการเงินของคนที่เกิดในปีมะโรงดีขึ้นกว่าที่ผ่านมามากเลยนะคะเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะโรงนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คนที่เกิดในปีมะโรงค่ะหาโอกาสในการไปไหว้เจ้าแล้วก็ทำบุญที่ศาลเจ้าที่มีชื่อนำหน้าด้วยเล่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเล่งเน่ยยี่เล่งฮกยี่หรือว่าเล่งหัวยี่นะคะเพราะว่าจะทำให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะโรงดีแบบก้าวกระโดดนั่นเองค่ะหมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามปีนักษัตรผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะดวงดีแล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาทำให้ดวงดีแบบระยะยาวนะคะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะท่านผู้ชมทุกท่านแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ